สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกหก นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีการเพิ่มชุดใหม่ให้วูซานะคะ กับเมกุด้วยก็จะมีเป็นชุดเอ่อซัลนานะคะ ที่เพิ่มให้วูซาเนาะ แล้วก็ชุดเอ่อเคตอนนะคะใช่ปะเอ้ย ชุดเคลเคตอนนะ ให้กับเมกุแล้วก็วูซานะคะ ก็แอบงงนิดนึงว่าชุดเกราะนี้มันเข้ากับพวกนางยังไงก่อน แต่ว่าเขาอาจจะอยากขายหลายๆคนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางคนที่แบบชอบชุดเกราะแนวนี้ก็ได้เนาะ ก็คือจะว่าเออถ้าใครถูกใจก็ซื้อใครไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อนะคะ โดยเอ่อสองชุดนี้นะคะ ก็ เอ่อมาเป็นแพ็กเกจให้ด้วยนะคะ ก็คือราคาห้าร้อยหกสิบบาทนะ โดยในแพ็กเกจเนี่ยจะมีเอ่อกระเป๋าสัมภาระสิบหกช่อง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ จะมีให้เลือกเป็นกระเป๋าสิบหกช่อง นักเวทกอสปี้ หรือเชื้อเพลิงการบริสุทธิ์ของมานี แล้วก็หินคอนสองร้อยห้าสิบอันนะคะ ก็จะมี ส่วนซาลานาของเมกุเนี่ยมันเคยเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่มีในแพ็คให้นะคะ ก็ถ้าใครแบบอยากได้ของในแพ็คอยู่แล้วก็ซื้อ แล้วก็ชอบชุดอะซื้อไปเลยเป็นแพ็คนะคะ คุ้มนะ แล้วก็เออวันนี้เดี๋ยวขอพูดถึงอันนี้ก่อน อีเวนต์นะคะ วันนี้มีใบคูลดราคาให้ด้วยนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ใครจะซื้ออะไรอย่าลืมมากดคูปองหนึ่งร้อยไมล์ตรงนี้ก่อนนะคะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บอกไว้ก่อน อ่ะ แล้วก็ ชุดเคลเคตอนนะคะ ชุดนี้มันเป็นของดาคาเนียวาคิลี่อะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็คือเพิ่มเข้ามาให้เมกุกับบูซาด้วยนะคะ ราคาห้าร้อยบาท ชุดก็จะเป็นชุดเกราะประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าปิดผ้าคลุมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไป แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพราคาสามร้อยบาทนะคะ เอ่อ รับไปเลยความทรงจำของช่าง สามสิบ อันนะคะ หินคอนห้าร้อยอัน แล้วก็ห่อหินคอนเอาไปสุ่มกันนะคะ ว่าจะได้หินคอนเพิ่มอีกไหม ถูกอยู่นะเนี่ย ได้ใช้ได้อยู่แพ็คเมื่อกี้ แล้วก็แพ็กเกจนะคะ เอ่อ เฟสต้านะคะ แพ็กเกจนี้ราคาหกร้อยสิบหกบาทเนาะ แพ็กเกจเริ่มเทศกาลเดือนเจ็ดนะ แพ็กเกจนี้ เอ่อ จะได้รับ กล่องอาวุธชุดพรีเมียมหนึ่งกล่องนะคะ ความทรงจำของช่างเจ็ดสิบอัน วี พี เจ็ดวันนะคะ แล้วก็หินครอนเจ็ดสิบอันนะคะ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาคูปองอันไหนนะ มีคูปองลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ลดได้ทุกหมวด แล้วก็คูปองลดราคาหมวดไอเทม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมวดพาหนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สัตว์เลี้ยง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ย นอกจากเรื่องอันนี้อย่างไรอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ยังมีแยกต่างหากให้อีกเป็นสินค้าโบนัสนะคะ ก็คือคูปองลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอันเนาะ แล้วก็คัมภีร์แห่งโอมุนสองอันนะคะ คัมภีร์โอมุนจะเป็นเพิ่มอัตราการ drop item สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็แพ็กเกจเฟสต้าอันนี้เป็นแพ็กเกจเทศกาลรายวันนะคะราคาแปดสิบห้าบาท จะได้รับความทรงจำของช่างสิบอันหินคอนหนึ่งร้อยสี่สิบอันไปเลยแล้วก็เลือกได้ว่าเอ้ยเลือกนะเลือกขอโทษอันนี้คือเลือกนะว่าจะเอาความทรงจำของช่างสิบอันหรือหินคอนหนึ่งร้อยสี่สิบอันนะคะก็ว่าอยู่ทำไมมันให้หินคอนเยอะจังก็คือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ แพ็กเกจรวมพรีเมียมนะคะราคา สองพันสี่ร้อย บาทรับไปเลยชุด เอ่อ Awake หรือว่าพรีเมียมนะคะทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะคะสี่เซตแล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาหินคอนหกร้อยห้าสิบเอ้ยหกร้อยยี่สิบห้าอันหรือความทรงจำของช่างห้าสิบห้าอันนะคะแล้วก็มีสินค้าโบนัสเป็นคูปองลดราคาหมวดเครื่องแต่งกาย สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบค่ะแพ็กเกจเลือกชุดพรีเมียมคูณสามนะคะราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท สามารถเลือกซ้ำได้นะคะก็คือเลือกได้สามชุดว่าจะเอาเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมหนึ่งกล่องหรือว่ากล่องอาวุธชุดพรีเมียมแบบที่สอง หนึ่งเซตนะคะหรือว่าจะเป็นเอ่อกล่องชุดอาวุธ reboot แบบพรีเมียมนะคะก็คือจะเลือกอันเดียวเลยสามกล่องก็ได้หรือว่าจะเลือกอย่างละกล่องก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่จะชอบนะคะ แพ็กเกจวิ่งฉลุยเดือนเจ็ดอู้อันนี้ลดราคาเกราะม้านะคะแล้วก็ เออราคาห้าร้อยหนึ่งบาทโดยได้รับเกราะม้าหนึ่งเซตได้รับคัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะสิบชั่วโมงสองใบไปฝึกทักษะพาหนะทั้งหมดหนึ่งใบนะคะ อันนี้ก็โอเคอยู่เนาะเพราะว่าเออเกราะม้ามันจะราคาประมาณสี่ร้อยสี่สิบส่วนใบฝึกเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เอ่อซึ่งเกราะม้าเนี่ยก็เลือกได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะก็มีเครื่องม้ามายาโอคิวลูอาอาเนมอสเกราะม้าหนามแห่งความมืดอัศวินทรีนาอาซีแลนเอ่ออาซิเลนสิ ม้าคาบาโร่นะคะ เบลลูเซียนแล้วก็คาวสไตล์เอ่อเครนบานนะคะแล้วก็เทอร์เมียนนะคะเลือกได้หมดเอ่อตามนี้เลยนะคะตามที่พูดไปเมื่อกี้ ต่อไปพรของคามาซิลเจ็ดบวกเจ็ดนะคะก็คือพรคามาซิลสิบสี่วันในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนั่นเองนะคะหนังสือลับโอมูลสิบสี่วันราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเช่นเดียวกันแล้วก็ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะเจ็ดใบนะคะเหลือแค่สองร้อยสิบบาทอันนี้คือคุ้มมากๆเลยนะคะ เอ่อต่อไปหินคาถาตอกตาไอเทมเจ็ดอันนะคะสองร้อยแปดสิบบาทก็มันฉลองเหมือนเดือนจะเข้าเดือนเจ็ดแล้วอะเนาะน้ำตาของเอลิออนเจ็ดอันนะคะสามสิบห้าบาทแพ็กเกจชุดคูณสามนะคะแปดร้อยสิบหกบาท โดยได้รับกล่องอาวุธเอ่อกล่องเซตอาวุธชุดนะคะสามกล่องจะไม่ใช่แบบพรีเมียมนะเป็นแบบกล่องแรกเนาะชุดแรกๆของทุกๆอาชีพแล้วก็อันนี้คุ้มมากๆเลยใครยังไม่มีแตรเข่าม้าในตำนานนะคะลดราคาให้เหลือสามร้อยห้าบาทเองนะจากหกร้อยสิบบาทซึ่งอันเนี้ยคุ้มมากนะคะสามารถเรียกม้าจากที่ใดในโลกก็ได้เนาะ อ่าขออนุญาตพูดนิดนึงถึงเรื่องแตรเขาม้านะคะ ถ้าใครมีขลุ่ยม้าอยู่แล้วอ่ะจะต้องซื้อแรงใจม้าในตำนานเพื่อเอาไปอัปเกรดเป็นแตรเขาม้านะคะ แต่ถ้าตัวละครคุณไม่มีขลุ่ยเลย อยากได้เป็นแบบอันนี้เลยก็คือให้ซื้อแตรเขาม้าไปเลยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องอัพเพราะว่าเหมือนกับจบเลยด้วยแตรเขาม้าอันเดียว ไม่งงนะ ถ้ามีขลุ่ยอยู่แล้วต้องซื้อเป็นแรงใจม้าในตำนานเพื่อเอาไปอัพเป็นแตรเขานะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็วันนี้อภิมหาเครื่องแต่งกายปาร์ตี้ก็คือขนชุดช่วงคริสต์มาสกับฮาโลวีนมาขายให้ด้วยนะคะ โดยมีชุด เอ่อ อันนี้ชุดหิมะ เอ้ย ชุดงานเลี้ยงดินแดนเหมันนะคะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท อ่า โดยต้องบอกก่อนนะคะว่า มีถึงชุดบัดดี้ด้วยแต่ เอ่อ เมกุยังใส่ไม่ได้นะคะ บอกไว้ก่อนเพราะว่ามันแม่บ้านก่อนก่อนที่จะทำคลิปเนี้ยลองเอาเมกุมาใส่มันใส่ไม่ได้ แล้วก็ไม่มีในรายชื่อด้วยมีถึงวูซาเท่านั้นนะ แล้วก็บางชุดแม่บ้านไม่รู้ว่าวูซาจะใส่ได้หรือเปล่านะคะ ก็ลองลองดูถ้าเกิดตัวเองกดลองไม่ได้ก็แสดงว่าไม่มีนะคะ อย่างชุดเนี้ยกล่องชุดเกตหิมะคือราคาเนี้ยใส่ได้แต่วูซายังใส่ไม่ได้เนาะก็ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทหมดเลย แล้วก็มีกล่องชุดเกล็ดหิมะเอ็นนะคะ กล่องชุดหิมะทอฝัน ชุดทหารเคยอน เอ่อ ชุดบัดดี้นะคะ ซึ่งบัดดี้เองเนี่ย อืม ใช่วูซากับเมกุยังใส่ไม่ได้นะคะ ก็กล่องชุดฟักทองนะคะ ชุดฟักทองก็เช่นเดียวกันเนาะ ก็ยังไม่ได้ใส่โมเดลให้นะจ๊ะ จะร้องไห้แล้ว <laughs> ต่อไปนะคะ เอ่อ เกาะเกาะอิริยานะคะ ยี่สิบ ช่อง แล้วก็คลังเก็บของของท่าเรือเอฟิเลีย ยี่สิบ ช่องนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ในช่องร้านค้าใหม่มีของมาแจกให้เยอะมากๆเลย แล้วก็มีคูปองลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ หนึ่งร้อย ไมล์อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้มีเอ่อ โปรโมชั่น สองอันนะคะ ก็คือจะมีกล่อง pearl หนึ่งร้อย บาท ซื้อได้สามครั้งก็รวม สามร้อย pearl โดยที่ไม่ได้เป็นหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่า ซื้อแล้วเนี่ยก็จะได้รับห่อหินคอนไปสุ่มกันนะคะ ก็จัดได้สามรอบก็เป็น สามร้อย บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสองบวกหนึ่งนะคะ ก็คือเติม สามพัน บาทได้รับกลับไป สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย pearl นะคะ อันนี้ถ้าใครแบบเออมีงบอยู่จะเติมคือคุ้มเนาะ เพราะว่าคุณเติม สามพัน เดี๋ยวคุณได้ถึง สี่พันแปดร้อย เลยนะคะ ก็คือคุ้มเนี่ย แต่ว่า สำหรับแม่บ้านมันคือไม่ไหว <laughs> แต่ว่าเติมทีใช้ได้ทั้งปีเลยนะเนี่ย อ่ะ ถ้าใครมีงบก็จัดได้เลยนะคะ ขายถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกหก เลยนะคะ ซึ่งคุ้มมากๆค่ะ โอเคต่อไป วันนี้ช่องเซลล์มีแค่ เนี่ยมีของวาคิรี่ตัวเดียวลดราคาเลยพรีเมียมมันไม่ลดให้ราคาเนี้ยไปด้วยเลย <laughs> จริงๆชุดนี้แม่บ้านก็สวยนะแต่สำหรับแม่บ้านติดอย่างเดียวเลยคือหน้าหน้าน้องตรงกลางเนี่ย <laughs> ก็เลยไม่ซื้อนะคะโอเคอย่าลืมมาดูช่องเบสกันด้วยนะคะว่ายังมีอะไรคุ้มๆให้เราน่าสนใจน่าจัดน่าสอยกันบ้างนะฮะ แล้วก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วนะสำหรับแม่บ้านก็ยังรอดอยู่นะคะเพราะว่าโดนจริงๆโดนไปสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะของมิกุเนี่ยทั้งชุดเกาหลีทั้งชุดบัตรในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเลย โอเคก็อ่ะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะมีเอ่อตอนนี้มันจะมีสองเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกแล้วกันมันจะมีสองแพ็กเกจนะคะที่น่าสนใจก็คือบัตรพิเศษรายวันนะถ้าใครสนใจชุดอยู่ก็บอกเลยว่าคุ้มนะคะจะเป็นกล่องชุดพรีเมียมกับกล่องชุดคอสเพย์นะคะซึ่งจะมีเอ่อทุกอาชีพเลยก็ลองไปส่องๆกันได้โดยที่อย่าลืมว่ามันแจกใบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะก็คือถ้ามาซื้อตรงนี้ก็คุ้มหรือถ้าใครอยากได้ของบัตรผ่านซีซั่นก็ซื้อได้ด้วยนะคะก็จะมีบัตรสองแบบตอนนี้ก็คือมีบัตรพิเศษนะคะซื้อได้จนถึงวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะ แล้วก็ เอ่อมีบัตรผ่านผู้ดำนะคะเพราะว่าเรายังอยู่ในซีซั่นอยู่เนาะ ก็อันนั้นห้าร้อยเก้าสิบเก้ากับบัตรพิเศษเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าก็ลองดูว่าตัวเองจะซื้อหรืออันไหนนะคะแต่แม่บ้านนี่คือไม่ได้เล่นซีซั่นแล้วก็จะไม่ได้ซื้อบัตรผู้ดำซีซั่นนะแต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่อะไรใดๆซื้อบัตรผ่านซีซั่นคือคุ้มอยู่นะก็ลองตัดสินใจดูว่าจะเอาบัตรอันไหนนะคะเพราะว่ามันมีใบลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แต่ถ้าจะเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้เอาไปใช้กับบัตรผ่านก็ให้ข้ามไปได้เลยก็เอาไปใช้กับอย่างอื่นได้เลยนะคะก็อยากได้อะไรก็ลองดูเอานะเพราะว่ามันลดเยอะแพ็คคุ้มเยอะมากรอบนี้แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ อ่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย